สวัสดีครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับวันนี้ผมพลาดนะในการที่อัดคลิปไปนะครับ อันนี้เล่นไปสักพักแล้วนะเกมนี้ ผมยังหาวิธีการเอาเงินออกมาไม่ได้นะใครรู้วิธีก็บอกด้วยนะครับผมตอนนี้เล่นฟรีอยู่นะครับผมเล่นฟรีนะแต่ก็สามารถที่จะซื้อพวกไอตัวไอ้นี้ได้นะครับผมก็ถือว่าเป็นเกมเกมหนึ่งที่ดูดกินเวลาของคุณได้ดีมากนะครับ ปั๊บ เย้ชนะ ต่อไป ได้สิบเหรียญแล้ว ต่อต่อต่อ โอ้ ไม่เดี๋ยวนะนี่อะไร โอ้ ต้องกลับหมู่บ้านก่อน ฟรีนี่วันหนึ่งวันละครั้งนะครับ สามารถที่จะนี่ได้ เราก็สามารถที่จะ หาหาดูได้นะครับ ว่ามันจะเจอไหม มีอะไรที่มันแบบเด็ดดวงเด็ดดวงนะฮะ นี่สามารถฮิลได้ เดี๋ยวนะ ทีม formation ของเรา อันนี้ถ้าถ้าเดี้ยงก็คือเดี้ยงนะฮะ เดี้ยงก็คือเดี้ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ฟิลเตอร์ หนึ่ง อี นะครับ ยี่สิบ ซี แล้วทำไงต่อวะ นั่นน่ะจิ นี่เอามาขุด เอามาขุดนะครับ อาจจะได้หรือไม่ได้ มันจะมี reward ให้เราอยู่นะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะได้ขนาดนี้เลยเจ๊ เราสามารถกด logout ได้เสมอนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรขนาดนั้นนะ คือใครที่พอจะรู้นะครับ ผมว่าไอตัว Chain Guardian หาเงินยังไงก็บอกกันด้วยนะครับ อันนี้ไม่รู้จริงๆนะครับ สิบ จี จี ซี จี ซี มาแล้วนี่หว่า แต่อันนี้ยังไม่กลับมา เป็นไปได้ว่า มันอาจจะ ไม่มี อาจจะไม่ได้เงิน เป็นไปได้เหมือนกัน มี พี วี พี ได้เหมือนกันนะครับผม โซเจอร์ เอาเท่านี้ก่อนนะครับผม พอเป็นก้อมแก้มก้อมแก้มนะ ก้อมแก้มก้อมแก้มไปนะครับ เกมนี้เข้ามาดูได้ที่นี่นะครับ เอ่อ อันนี้ดีครับ ไม่เกี่ยวกัน เกมนี้เข้ามาดูได้ที่ DeFi ตัวนี้นะครับ เอ่อ ฮะ Chain Guardian Chain Guardian นะครับผม สามารถซื้อเหรียญที่คูคอยเหมือนกันนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากขนาดนั้นนะ เอาจริงผมยังไม่รู้วิธีการได้รับเหรียญกลับมานะครับผม ก็เข้าไปดูก่อนก็ได้นะ ลองดู support ดูก่อนก็ได้นะครับผม เล่นฟรีนะ ตอนนี้เล่นฟรีอยู่นะครับผม แล้วก็เขาบอกมัน stake ได้ ยังไม่รู้ว่าทำยังไงครับ แต่เราติดตามดูในคลิปหน้าต่อๆไปนะครับ ผมว่าอาจจะทำอะไรได้หลายอย่างกว่าเดิมนะ ลองดูลองดู อันนี้ไม่รู้เหมือนกันมันอาจจะรวมกันในไม่ช้านะครับผม ระบบมันอาจจะแบบทำให้เราเห็นภาพชัดเจนกว่านี้นะ นี่ไปกดขุดเหมืองนะ ซี จี ซี ก็ยังเหมือนเดิมสิ มันยังไม่ได้เพิ่มขึ้นหรืออาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการไอ้นี่มั้ง ตอบไม่ได้นี่ตอบไม่ได้จริงครับ ไม่รู้ไม่รู้ ก็เป็นเกมหนึ่งที่ผมไม่ไม่รายละเอียดไม่ไม่แน่ชัดนะ แต่ถ้าดูจากหลายๆส่วนนะที่ไอ้นี่คนเล่นก็ เก้าพัน กว่าคนนะก็โอเคอยู่ ถ้าคนเล่นน้อยน้อยกว่า เก้าพัน นี่ก็ไม่ค่อยโอเคแล้วล่ะผมว่านะ มี holder เก็บโอ้ holder เก็บเยอะว่ะ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใครเก็บอันนี้ไว้วะ Disappear App ย้ายไป holder นี่หกสิบล้าน อืมอืมมีโอกาสเป็นไปได้ที่อันนี้จะไม่ค่อยดีอย่างที่คิดนะครับ มีโอกาส มีโอกาส ก็ดู holder เป็น disappear disappear app นี่มันแอปอะไรอืม quantity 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 อ๋อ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 รู้แล้ว รู้แล้ว มันเป็นตัว connect wallet นะครับ เป็นมัลติที่กระจายตัวออกไปนะ อืม จะบอกว่าดีไหม ก็เป็นเกมเกมหนึ่งที่ถ้าเล่นเอาเล่นเอาสนุกนะครับ ก็เล่นได้นะ แต่ผมยังไม่เห็นถึงหนทางหาเงินจากมันนะครับผม เขาบอกมีโอกาส scam อยู่ scam alert อ่าฮะ อืม อืม ดูจากคำแปลนะครับ เรามาแปลอีกทีหนึ่งเพื่อความมั่นใจวิหารโทเค็นนี้เป็นการหลอกลวงแบบพอนซี่ พวกเขาจะไม่เคยมีผลิตภัณฑ์ที่ใช้งานได้หากคุณดูแข็งพอคุณจะพบธุรกรรมจากกระเป๋าเงินที่ได้รับโทเค็นจากบางแอร์แล้วเขาก็ขายมันส่งผลให้ราคาตกโทเค็นนี้จะวอกแวกอยู่ระหว่างหนึ่งดอลลาร์ถึงสี่ดอลลาร์หรือค่อนข้างมากมันจะไม่มีวันเกินสี่ดอลลาร์ต่อต่อเหรียญที่พวกเขาจะขายอย่างแข่งขันทำให้คุณเป็นผู้ถือกระเป๋าความร่วมมือทั้งหมดไม่ได้อยู่ดูเหมือนจริงหรือถูกกฎหมายแต่อย่างใดนี่คือหลักฐานกระเป๋าเงินที่ออกมาจากการในสักแห่งหากคุณไม่เชื่อฉันฉันจะเสียไปประมาณหก Ethereum ในโทเค็น บี เอส นี้โทเค็นหลอกลวงมากเกินไปบนเครือข่าย Ethereum โอเค เมื่อมีคนพูดนะครับผมในเจ็ดเดือนที่แล้วนะครับเราก็ ตัดตัวนี้ทิ้งได้นะครับผม แต่ถ้าอยากอยากลองเสี่ยงก็ได้ไม่มีปัญหาผมไม่มีไม่ไม่ได้ว่าอะไรอยู่แล้วนะครับผมแต่อย่าไปเสี่ยงมันนะครับผมในเมื่อเราดูแล้วมีคนคนมีประสบการณ์นะครับ